สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ข่าวประชาสัมพันธ์ครับ สมาคมจะดำเนินการหักเงินค่าบำรุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สมาคมจะหักเงินในวันที่ สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ บาท ต่อ หนึ่ง สมาชิกครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ จำนวนสมาชิกสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทสี่สิบแปด สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์ครับ ยอดเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามสิบหก สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินในวันที่ สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองมกราคมครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายครับ แบ่งเป็นประเภท อสม เจ็ดร้อยหก รายครับ คู่สมรส สี่ร้อยสามสิบ รายครับ เจ้าหน้าที่ สาม รายครับ แบ่งเป็นเพศ เพศชาย หกร้อยสิบเอ็ด รายครับ เพศหญิง ห้าร้อยยี่สิบแปด รายครับ ตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ ชกส ขีด อสม ดอท คอม ครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งครับ สมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาครับ จำนวนเงิน ห้าแสนสองหมื่นหกพันยี่สิบ บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ครับ สมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่หนึ่งภายใน เก้าสิบ วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงินสงเคราะห์เดือนมกราคมครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกในวันที่ สิบห้า มกราคมครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รอบรับรองมกราคมอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์ครับ จากสมาชิกทุกท่าน ชุดต่อมาครับ หักเงินค่าบำรุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายละเอียดดังนี้ครับ ชุดต่อมาครับ หักเงินค่าสมัครและค่าบำรุงเฉพาะสมาชิกใหม่กลุ่มอสม มีรายละเอียดดังนี้ครับ ชุดต่อมาครับ หักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังเฉพาะผู้ที่หักไม่ได้เท่านั้นครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ พี่ๆน้องๆอสมท่านใดรับชมและรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมต่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ